มันมันพิษโพแล้วบ่
ออกใหม่เจ้า
เอา
ยก
เดี๋ยวเหยียบไป
อย่าพาอย่าพาย่อขึ้นแม่
แต่สองคู่ยังสองคู่เนาะ ตอนนี้แม่น การตั้ง ตั้งเฮือนแบบ บ้านๆ ตอนนี้แม่นการประกอบขาง คือว่าหลังจากที่ว่า ตั้งแล้วเนาะก็ประกอบขางนี่แหละตะลุมนี่ ขางนี่อ่ะทักทายสวัสดีมันทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ มา ละวานเฮ็ดเฮือนเขาเมื่อวานนี่ม้างเนาะ ม้างของวานนี่ม้างเฮือน มาย่ออยู่นี่แหละใกล้บ้าน โอเคแคมบ้าน ตอนนี้ก็กำลัง กะเกียมอยู่เนาะ กำลังวางแผนสิ ตั้งบังลับคืนคือเก่า นี่กำลังสิประกอบเนาะหลับคืนตอหมางมาเมื่อวานนี่ละ นี่ เขาเป็นเฮือนเก่าเนาะหมางมาเฮ็ดใหม่เฮ็ดอันเก่าละ เฮ็ด ตอนนี้เป็น ชั้นสอง ตัวชั้นสองตัวนี้ อืม อืม <laughs> ตอนนี้กำลังหาจุดมันเนาะ ว่าจะได้เหมาะจะได้ถือกัน ทางนั้นแม่นถอนเหล็กถอนเหล็กไว้ เกียมสีบังลับหรือว่าบังลับแล้วตั้งนี่ก็แม่นประกอบเข้ากัน มื้อนี้ คานไม้เพิ่นว่า ให้ได้ย่อเนาะแต่ ตอนนี้ก็เวลาก็ใกล้เที่ยงละ แต่บังลับก็ยังบ่ทันแล้วเทื่อ อันนี้แม่นหัวหน้านำทีมเนาะนี่ <laughs> เพิ่นกำลังวางแผนว่าสิเอาจังไดให้มัน แล้วภายในคาบเช้านะเพิ่นว่าบังลับ ตอนแรกแหละเพิ่นว่าสิได้ตั้งหาฮูน็อต
กันเว้ย
เป็นได้ไดเป็นได้ช่างความรู้สึกตอนนี้
เมื่อย
ยากเลยนั่งแห้งนะ
แล้วมานี่
ตัวนี้มันจะเป็นครูช้องนี่นี่คือครูเจ้าช้อง
<laughs>
ลายนี่จนบกเขา
นายนายสั่งเลย
มาบ่เข้า
เอาไปสีอัปเดตเบิ่งตอนต่อไปเนาะ ถือว่าเฮ็ดกินนี่แม่นบ่ผ่านเนาะแบบ เฮ็ดประกอบตัวเมื่อกี้นี่บาดนี้แหละเปลี่ยนแผนใหม่ มาบังลับใหม่ เอาคู่เก่าบังลับใหม่ สิมา เจาะใหม่พุ้นใหม่เพราะว่ามันบ่เข้าหูมันกี้นี่ สร้างเพิ่นพาวางแผนใหม่ ถือว่าเฮ็ดบังลับเอาเนาะบัดนี้ เมื่อเช้านี่วางแผนเอาตัวเก่าใช้หูเก่าแล้วมันบ่ถูก จะเป็นได้ได้เฮ็ดใหม่ แดดก็สิ เจ็บแจ้งออกมาแล้วบัด โอ้ยมาล้างอย่างนั้นเบาอยู่ดอก <laughs> เออ นี่เป็น บังลับใหม่ วางแผนแต่เช้ากินนี่นั่น ถือว่าบุพานแผนตัวนั้นถือว่าวางแผนออกใหม่ ว่าจะเฮ็ดอันใส่หูเก่าใส่แบบเก่ามัน แต่มันบ่ได้ ก็เลยว่ามาเฮ็ดออกแบบใหม่ตัวนี้ หมดแล้วบาดนี่แต่ว่าสิบสองเสาเนาะ ตอนนี้มันเป็นเสาต่อ เฮ็ดแต่ชั้นเทิงเนาะ ชั้นลุ่มมันบ่ได้เฮ็ด <laughs> เอาบาดนี้มีแต่เกียมทาผุน ตอนนี้ก็ฮอดเวลาตั้งแล้วเนาะสิได้หาม ขึ้นมาเฮ้ นี่แม่นคอยเคลื่อนออกมาเนาะ
แข้งมือแข้งตีนได้เด้อ
แข้งมือแข้งตีนได้เด้อ จับเขาพี่ได้ไหม จับมานั่นนี่มันเหยียบตะปูถอนได้เหยียบตะปูเด้อเหยียบตะปูเด้อหันต่อเขาเล็กว่า ลุงเหยียบตะปูเด้อ
เขาจับเขาได้พี่จับเขาได้พี่ มันมันวิทย์โพแล้วบ่ เอา
เหยียบ
ยก เหยียบไป
ก็ได้สองเสาเนาะ เด้ตัวนี้เอาตอกอีกตัวนี้กันสองคู่ยังสองคู่เนาะ ตัวนี้เป็นการตั้ง ตั้งเฮือนแบบ บ้านๆ บรรยากาศก็แดด ตอนนี้สร้างวัด สร้างวัดแทก ตัวนี้ใช้ได้ได้บาทนี่ มันลงหลุมเด้ บอตัวนี้เขาเอามาพี่เลยครับบริกร ความกว้างเอาอยู่ สามเมตรสิบสี่ คาดว่าตั้งแล้วเพิ่นชีภาพพักผ่อน เจใหญ่เพิ่นนำพาทีม <laughs> เอาเพิ่นว่าสืบต่ออดเอาเวลาบ่ายๆ ตอนนี้ก็ <laughs> เอาอดจะรอเนาะ เราเบิ่งตอน ย่ออีกตอนต่อไป ปาโทมาชูขับแรงบานแห้งเนาะพักผ่อนกินข้าวมาแหละช่องยำคนเก่าเลย ปองก่อนเด้อหาไม่จ่ายก่อน
มันพ้องแหละ
เออ ปองก่อน
ย่อเลยบ่ย่อเลย
เช็ดบาน
ย่อเลย
แจ็คใช้เล็กตะปูบานนี่อยู่ใช้เว้ย
แป้นอยู่ไหน
เล็กตะปูอยู่ใช้โลด ใช้คุ
คุณแล้ว
เด้อเด้อเด้อ
พี่พี่
ไว้เขาไว้เขาเลย บ่แท้ครับ
เอา ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ข่าวแรงเนาะ
ข้าวเที่ยง
ข่าวแรงตอนบ่ายเออ
บ่ายแล้วเนาะ
จะขาบแรงขาบเที่ยง
มาทางนี้แหละ เจ๊
มาจ่ายตัวนี้อีก
นี่นะโต๊ะเขาตอกไว้นี่นะ ใช้ขอนฮะ
เอ็งเอ็ง
เช็ดบาย
นี่ แม่มึงนิดนี่เดี๋ยว
ไม่สูงเลยเนาะ พอตอกแป้นเขาให้มันคุ้ง อืมพอ อ่ะ สำเร็จบาย ตัวนี้แม่นการประกอบขาง ที่ว่าหลังจากที่ว่า ตั้งแล้วเนาะก็ประกอบขางนี่แหละตะลุมนี่ ขางนี่ ตัวนี้กำลังปอน ไปหอยกลางเนาะตัวนี้
หอยมันทางเขาหมอ
พุ่นเยอะเยอะไปใช้ผู้บ่เออ เว้ไปเว้ให้มันใช้บ่เออผู้อย่ามันหักเลย
นี่
เออ ดึงดึงดึง หับในตี้มันสิหักอย่าปล่อยเลย
ปล่อย ลงลงทันอะไรกันแล้ว
เช็ดบาดนี่ เอาเอาเอา
บ่ฮักหรอก
เอายกยก เอา เออ นี่แม่นไม้ห้อย ขึ้นไม้ห้อยตัวนี้ ที่ใช้บนหัวเสา ตอนนี้ก็แม่นมาเอาเข้า ไม้ห้อยเนาะไม้ห้อยเทิงนี่แม่นอยู่ชั้นเทิง ตอนนี้แม่นประกอบประกอบไม้ห้อยนี่ ประกอบไม้ห้อยแล้วแล้วก็ สิประกอบ แปบนมัน แปบนอยู่เสากลางฮะ ประกอบแล้วก็สิใส่ชิ้นยั่วเนาะ นี่ถ้าแต่ ใส่ไม้ห้อยนี่ใส่ไม้ห้อยแล้วก็ ใส่ แปบนแล้วก็สิใส่ ชิ้นยั่วแล้วก็ตอกแปะ มื้อนี้ว่าติดตามเบิ่งสิฮอดขั้นตอนใด
เอา บักอันนี้อีกแล้ว ตัก อันเอิงแต่มือพุ่นโตมา ตอบเล็กตอบเล็กถามเล่นพุ่นแห่งดีเลย หามกับมาหอยฮะ เออจับในจับนอก
หนึ่งสอง
ลันแล้วฟังฟังเป็นยังไงโน่ย
ไอ้อย่าพาอย่าพาย่อขึ้นแน่
ล่มได้ไอ้ประตูบ่ได้เลย ทางนั้นยังบ่แล้วครับ ย่อทางนั้นอีก จะว่าย่อบาทเดียว
เฮ้ย
คุณนี่มันจะย่อนะมันไว้บ่กี่โลได้ มันบ่คือ
ได้แล้วเฮ้ย
เออบ่บ่ว่าจะย่อให้มันฮอดบาทเดียว
บ่ได้เด้อ
ทางนี้คนไปเฮหมด
ขนาดยังบ่ขึ้น
อ่า
โอ้ยมันมีแต่จัก
หมายเนาะมาหมายมันนี่มันก็จะเผา เลยป้องอีก
มันมีแต่จักจีนทางนั้นบ่แม่นจักไทย
ทีนี้ไม้อันไม้ห้องเลยจ้ะ เอาขึ้นวางห้าชิ
ชมเชยชมเชย
เอาวันนี้ถือว่ากันยก ยกขึ้นตังเธอชุดท้ายเนาะเอา เอายก ค่อยๆนะค่อยๆนะ เออเรียบร้อย
ท่านในใจ ระวังระวัง
หยุดหยุดเด้อเด้อครึ่งนะเด้อทางนั้นเด้อเด้อ
ได้
ครึ่งนะครึ่งนะ พอแล้วพอแล้วอย่านั่นแห้งไหลทางนั้นเชละฮัน เอาถือว่าสำเร็จเนาะการขึ้นตังมีแต่สิ
เรา เออน้ำ
หาน้ำเทียงให้มันเทียงเซียนให้มันเทียงบัน
พูดตัง
ที่เข้าน้ำเทียงบัน
เออเอาน้ำเทียง
มาสรุปงานเนาะมื้อนี้ อัปเดตได้ช้ำนี้เนาะมื้อนี้เนาะ นี่ มื้อนี้หมดมื้อเนาะทางบังลับทางยอปูแปด นี่ ปูแปดได้ช้ำนี้แล้วก็ตอกซียัว นี่ตอกซียัวแปะยังบ่ทันได้ใช้เนาะ มื้อหน้าสืบต่อ มื้อนี้ถือว่าปิดงาน ค่ำแล้วเนาะ หมดมื้อเมามื้อนี้อากาศก็แดดนะ
สีดำเหลือง
แป้นก็ยังบ่ทันได้ตอกเนาะตะปูมีแต่เอาขึ้นไว้ซื่อ
ดำเหลืองก้นทอด
ตอนนี้มันยากนำมื้อเช้านี่แหละเนาะยากนำปนใหม่แหละ มาบืนแล้วก็ตอกแปะมุ้งฟอกทั้งลมแล้วก็แม่น ใส่เส้นแล้วก็ ตอกพื้นเนาะ คาดว่ามื้ออื่นนี่ ก็บ่แล้วก็ยังจักหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเลิกแล้วเนาะพักผ่อน เดี๋ยวสิไปอัปเดตมื้อหน้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ อ่าจบไว้ส่ำนี้เนาะอ่าโอเคบ๊ายบาย